สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ และอีกอย่างก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับผม ก็หายไป ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ได้นะครับ ก็สรุปก็ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้โควิดเนาะก็ ส่องพระเล่นอยู่บ้านนะครับผม <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะ ฝนก็ตก ใครได้ไปเที่ยวไหนบ้างครับผม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ช่วงนี้งดหลายอย่างเนาะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับ เข้ามาสอบถามนะครับ ว่าเหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมตอบไลน์แป๊บนึง นะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพระปิดตานะครับผม ในส่วนของพระปิดตานะครับ ปืนแตก2นะครับ ช่วงนี้ราคาขึ้นอยู่นะครับผมราคากำลังขึ้นเนื้อไทเทผมเห็นก็ปิดกันอยู่ที่1,000 กว่าบาทขนาดเนื้อล่างๆนะครับผม ปิดอยู่1,000 กว่าบาท พระปิดตาเนาะเพราะว่ามีหลายท่านโทรมาสอบถามผมก็ไม่ค่อยว่างเนาะเพราะว่าเตรียมตัวที่จะกลับต่างจังหวัดแต่สรุปสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กลับ ก็เลยเงียบไปนะครับผมนี่นะครับ อันนี้พระปิดตานะครับ ก็เหลือประมาณไม่กี่รุ่นนะเหลือประมาณ10-18 รุ่นได้นะครับ ก็มี FC เข้ามาปิดกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็มาสอบถามแล้วก็ปิดไปคนละองค์คนละองค์2องค์นะครับผมคนรุ่น2รุ่น แต่ที่รู้นะตะกรุดทองคำยังไม่มีใครได้นะครับผมตอนนี้เหลือแค่18รุ่นแล้วนะครับ เนื้อเงินนี่ผมเห็นแตกน่าจะแตกไปแล้ว1เหรียญนะครับผม ก็เหลือเนื้อเงินประมาณอีก2เหรียญได้นะครับผม แต่ใจจริงผมก็อยากเก็บนะแต่ก็มันจะผิดกติกานะครับผม มันจะผิดกติกานะครับ เดี๋ยว FC หาผมกักอีกนะครับผม ของรางวัลนะครับผมเดี๋ยวปิดพระปิดตาหมดปั๊บเดี๋ยวจะมีของรางวัลทิ้งท้ายนะครับ ในส่วนของพระปิดตานะ ถ้าใครสนใจนะครับ มวลสารสุดยอดเข้มขลังนะครับผมแน่นอนนะครับ ใครมีไว้ก็เอาติดเนื้อติดตัวติดรถนะครับผมไปได้นะครับผม เพราะว่าจะเน้นเรื่องการค้าขายแล้วก็เน้นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นหลัก อันนี้ผมเดี๋ยวหลังสงกรานต์ผมจะเอาไปเลี่ยมใช้นะครับผมเป็นสัมมนาคุณนะ ไม่ได้อยู่ในรังนะครับผมเป็นเนื้อกระไหล ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นของรวยชนะโชคนะครับรวยชนะโชคผมก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะ เป็นชุดแจกในพิธีนะครับ เป็นชุดในแจกในพิธี อันนี้นะครับหลายท่านมาขอแบ่ง แต่ผมขอปล่อยยกชุดนะครับผมอยากเพราะผมตั้งใจเก็บให้มันครบสี ผมก็อยากจะปล่อยให้ครบชุดนะครับผม สำหรับท่านที่ สนใจที่จะเอาไปเก็บสะสมหรือเอาไปเป็นกรณีศึกษานะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ถือว่าเหรียญสวยมากนะครับผมเป็นเหรียญที่สวยมาก อันนี้ผมไปไล่ปิดมาก็ตกอยู่เหรียญลุ้นละพันเลยนะ ลุ้นละพันเลยนะครับ นี่นะครับความสวย เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับผม นี่นะครับ ปล่อยยกชุด ปล่อยยกชุดนะครับผมราคาก็ไม่ถึงพัน แต่ผมเอามาบางเหรียญประมาณ3เหรียญได้นะที่ผมเอามาอยู่ในเนี้ย1,000แล้วก็1,200ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้า1,200นี่น่าจะเป็นเหรียญอันนี้ นี่ เพราะว่าเป็น ดูเลข อ่ะไม่ใช่ จะมีเลข22นะครับผมจะมีเลข22ตอนนั้นเขาเล่นเลขกันนี่นะครับ ก็จะได้เลข22ไปบูชานะครับผมก็จะปล่อยยกชุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับใครที่ได้ไปเนี่ย มาสอบถามกันเยอะมากเลยนะครับยอดวิวก็ค่อนข้างที่ดีด้วยสำหรับรุ่นนี้นะ แบบดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นประจำวันเลยนะสีประจำวันนะครับผม เป็นไงสวยไหม ถ้าใครสนใจก็ยกชุดไปได้นะครับเอาไปสะสมนะครับผมหรือเลือกเอานะครับมีลูกหลานเกิดวันไหนก็เอาไปแจกไปนั้นนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์เนาะ เป็นหลวงพ่อพัฒน์ แล้วนี้นะครับอันนี้กระแสมาใหม่กำลังแรงเลยนะครับตอนนี้ เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รอดได้ไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะครับจะเป็นเลื่อนยศสิทธบสร้างถวายนะครับเหลืออยู่3แล้ว ตอนนี้ผมเหลืออยู่3แล้ว นะท่านใดสนใจก็ เอาไปบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงหน้ากาก เลื่อนยศนะครับ นี่นะครับ นี่ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะครับผม ก็เหลืออยู่3เหรียญนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ก็นั่นได้ก็คือว่ามันมีประสบการณ์ล่าสุดเนาะ ผมก็ไม่บันทึกไว้ด้วย ตอนแรกๆเนาะตอนที่ปลุกเสกแรกๆก็เป็นรถ อะไรเนาะรถ6ล้อหรืออะไรเนี่ยนะ หน้าเก๋งอัดก๊อปปี้หน้าเก๋งเละนะครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ล่าสุดนี่เป็นรถเก๋งชนกับต้นไม้อะเละนะครับผม เจ้าของเดินออกมาจากรถเฉยนะครับ แต่ผมก็บอกย้ำทุกครั้งนะครับผมวัตถุมงคลหลวงพ่อดีทุก เหรียญนะครับขอแค่เราศรัทธานะขอแค่เราศรัทธา แคล้วคลาดปลอดภัยนี่ก็ อย่าชะล่าใจเนาะการเดินทางก็ มีสติ ง่วงก็ต้องจอดพักอะไรอย่างนี้เนาะเราอย่าประมาทเด็ดขาดเรื่องการเดินทางผมจะย้ำเสมอ นะครับแต่หลวงพ่อนี่มีดียังไงอะไรยังไงก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมพอเกิดอุบัติเหตุแล้ว บางคนนี่สติแตกโหรถพังรับไม่ได้งุ่นงี้ พอมาจับดูหลวงพ่อโอ้ตัวเองไม่เป็นอะไรเนาะ ก็ขอให้คิดแบบนี้โอ้ตัวเองไม่เป็นไรหลวงพ่อคุ้มครองก็ทำให้เราแบบว่าจากสติแตกก็ทำให้เรามีสติกลับมานะครับ จะทำให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะวัตถุมงคลนี่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจแล้วมาดูแบบ อย่ามโนอย่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม วัตถุมงคลช่วยได้จริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับผม อย่างบางสิ่งบางอย่างเอ้าผมเคยล้มเคยรถล้มอะไรเงี้ยเคยแบบ หมาตัดหน้าบ้างอะไรบ้างล้มแต่ มาดูเอ้าเราพกหลวงพ่ออะไรเงี้ยนะ ก็จากที่เราเคยโกรธมันก็หายโกรธใช่ไหมก็หายโกรธทันทีเลยก็เพราะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อนี่แหละ ทำให้เราดึงสติกลับมาได้ หลวงพ่อคุ้มครองนะอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ที่ออกข่าวเห็นไหม ที่ออกข่าวช่องหลายๆช่องอ่ะช่องไทยรัฐช่องอมรินทร์อะไรเนี่ย เป็น รุ่น รวยที่1อ่ะ ที่รถ พ่วงอ่ะชนด่านอ่ะนี่แหละเหรียญนี้แหละเนี่ย เหรียญนี้แหละ เนี่ยไอ้ที่วิ่งกันกระเจิงอ่ะนะครับผม เนี่ย เป็นเลข45ด้วยนะ เลข45ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ ทักมาได้ผมปล่อยราคา ไม่แพงนักนะครับผมราคาจับต้องได้ แล้วก็นี่ก็เป็นมงคล168มีประสบการณ์หลายประสบการณ์นะครับ แต่ช่วงนี้เสียงเดียวติดโควิดถ้าไม่ติดโควิดนะวัตถุมงคลผมนี่เอามาหมดเลยนะแล้วตอนนี้โควิดเข้ารอบที่3เนี่ย ส่งออกไม่ได้ประเทศปิด นะครับ ล่าสุดผมก็ส่งดีนะส่งนั้นไปให้ได้นะ พระปิดตานะครับผมดีนะเขามีญาติอยู่ในประเทศไทย ก็รอดตัวไปนะครับ ส่งไปในสปป.ลาวนะครับ ของพระปิดตานะครับผมก็จะส่งให้เฟซเรียบร้อยแล้ว ไลน์ก็เข้ามานะครับตอนนี้ก็มี FC เข้ามาทักทายเรื่อยๆนะครับผมนะ ทักทายเรื่อยๆนะครับ ก็เข้ามาปิดกันเรื่อยๆเพราะพักนี้ผมไม่ค่อยตอบจริงๆต้องขออภัยจริงๆผมตอบช้าตอบอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลผมเตรียมที่จะกลับบ้านแต่สุดท้ายไม่ได้กลับนะพลาด อันนี้จะเป็นมงคล168นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะรุ่น2ออกเดือนหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป เขาเรียกอะไรอ่ะ อินเสิร์ตให้ดูนะครับคร่าวๆนะ เดี๋ยวทำตัวอย่างเอาง่ายๆภาษาง่ายๆนะครับ ทำตัวอย่างให้ดูนะครับรุ่น2อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ อันนี้ออกงานประกวดเยอะนะครับผมรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้ คนนิยมออกงานประกวดเยอะ นะครับ นะแต่ผมไม่มีเวลานะผมใจผมไม่อยากจะออกนะ อันนี้จะเป็นลงยาเขียวนะครับลงยาเขียวเขียวมรกตเลยนะครับ อันนี้ด้านหลัง มีเส้นบล็อกแตกนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ รุ่นนี้ออกเก๊เยอะนะครับผมรุ่นนี้ทำ เหรียญเก๊เกิดขึ้นเยอะมากตอนนี้นะครับในตลาดนะครับผมต้องระมัดระวังด้วยนะครับจะซื้อของแท้ทั้งทีนะครับดูให้ละเอียดนะครับผม นี่นะครับสีเขียวคุ้ยพื้น ผมก็ นี่ผมเอามาแบ่งปัน เหรียญหนึ่งนะครับผมเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญเดียว ใครสนใจก็สกิดมานะครับ เหรียญสวยนะครับไม่มีตำหนินะ การันตีไม่มีตำหนิ อันนี้ก็จะเป็นไตรมาสเนี่ยในกากเงินนะครับ ผมเอามาองค์เดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นไตรมาสนะ เขาทำแบบบอกออกแบบเป็นเหรียญ หลวงปู่อะไรลืมไปแล้วนะ เหรียญเนี้ยเพราะว่าผมไม่ค่อยศึกษาแต่เนี้ยอันนี้ FC ให้ผมหาแล้วผมหาได้ผมก็หาได้มา2เหรียญตอนนี้ปิดไปแล้ว1เหลือ1นะครับผม นี่นะครับความสวย เรียกอยู่นี่นะครับ นี่นะจะเป็นหน้ากากเงินนะครับผมใครสนใจนะ ใครสนใจสวยจริง ดู นะครับ นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อเลยนะครับ อันนี้คุณป๋องการันตีนะครับผม อันนี้คุณป๋องการันตีนะครับ หน้ากากเงินนะครับมา ดูกล่อง นี่นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจที่จะหาอยู่เนาะเป็นไตรมาสนะครับผมสวยๆหน้ากากเงิน รวยธนโชคผมยังเหลือหน้ากากทองคำนะถ้าใครสนใจนะครับ มาที่หลังหรือว่ายังไม่มีเก็บนะครับอยากจะได้แบบว่า เนื้อพิษๆไปเลยอ่ะสุดๆไปเลยอ่ะนี่นะครับลงยาแดงฉ่ำๆอย่างนี้นะครับผมสนใจเข้ามาสอบถามได้ตอนนี้ก็น่าจะ หลักหมื่นแล้วตอนนี้น่าจะแตะหมื่นแล้วนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นี่นะครับ สร้าง89เหรียญเองนะถ้าใครสนใจมาก็ถ้าใครสนใจนะครับสกิดมาได้นะครับเดี๋ยวจัดให้สวยๆนะครับผม ถ้าใครไม่ได้ผมไม่ซีเรียสนะอันเนี้ยจะขายได้ขายไม่ได้อันนี้โห